แต่ก็ไม่คิดนะว่าเขาจะมาอ่ามารถไฟหลายตัวนะอานะอออโอ้ย <t> ท uh ั <classy> uh ้งหลายตัวนะอันนี้ดูดูค่ะอเยอะเลยค่ะหนึ่งสอง Many Dogs in Railway Station is called Sea c o r p u m p สนุกไหมมุก,กอมชอบแบบนี้ไหมล่ะได้กินอร่อยดีชอบเพ่มตามสุดแล้วอะไรแล้วชอบอะไรที่สุดมก็รู้สึกหอยทอดอรด่อยดีไม่เคยกินหอยทอดอะไรอย่างเงี้ยก็ปเอ <c oughs> แต่เราว่าหอยทอดอร่อยอ <c oughs> พี่ไก่อะไรอร่อยที่สุด อร่อยทุกอย่างเลยแต่ชอบมัตตะบะเพราะอยากกินมัตตะบะมัตตะบะคืออะไรอ๋อไอที่เป็นโรตีตแต่นั้น,น,นก็างไรอ่ะเครื่งหอมเครื่องเทศแบบหอมเนี่ยดูหมาเขาดูดูหมาเขาอันนี้ดูหมาเขาอาบแดดอาบแสง ยุงแบบยุงยุงคันยุงสกปรกอะไก่แพ้มากเลยเนาะใช่เธอรู้ไหมว่าสัตว์ที่เรากลัวที่สุดคือยุงตั้งแต่เราเป็นไข้มาเรากลัวยุงที่สุดกลัวดูหมาดิเออมีที่เดียวหรอก็ต้องเปิดให้คนใช้ที่อะไรห้องน้ำจะปิด แล้วทำไมเขไม่เปิดห้องน้ำให้ใช่เขาไม่อย่ชาตยใช่ไห้อง่ะไ้องเราจะไปเ้าห้องน้ำที่ไหนมองตัวนี่พี่คาพี่คะพี่ขาเป็นแค่าที่ราใส่ใช่ไหมห้องน้ำนี่ห้องน้ำเขาแต่เขาก็ปิดแล้วครั เอาแล้วใช้ <พอ S 1> ที่ไหน<ำ>ห<า>อ่ะสามฮะสามไหนคะที่ไหนนู่นนะ้านดำนนมันมันไม่มีคนเวลาปิดเวลาเขาปิดมาถ่ายหมาอยอะอือหมาเยอะเลยค่ะ <c oughs> มามามา,มาทักทายกันนะคะ เพรว่าอันนี้คือคนเขามาประมูลแล้วเขาก็มาดูแลเองใช่ไหมเพราะการลุกไปก็ให้คนประมูลทำความสะอาดแต่เขาก็ไม่น่าปิดเนาะ มไม่ล้ำชีไม่ปิดนะแต่ล้ำชีก็เหมือนกันเอกชนทำความสะอาดเอกชนทำความสะอาดเหมกันเออแต่เขาไม่ปิดแต่เขาไม่ปิดแต่เขาไม่ได้ปังอันนี้เอกชนมาเป็นเออ้าวเขาเก็บตังค์เหรอเก็บตังค์่มห่างบาทอ้าวเหรออ๋อที่เธอพูดถึงคือเก็บตังค์ห้องน้ำเมื่อกี้เขาคุณว่าจะขอเขาปิดกลับไปแล้วเอ้าก็เขามีนโยบายให้ฟรีนี่ ล้าชีฟรีสะอาดด้วยล้าชีฟรีสะอาดด้วยบัญช,ชีไม่ได้ให้คนข้างนอกมาประมูลเก็บตังคือล้างเชีจะจ้างคนอื่นมาทำหรือไม่ทำหรือยังไงไม่เป็นเรื่องของล้าชีไงแต่ล้าชีไม่ได้เก็บตังค์ในเมืองก็ไม่ได้เก็บตังค์นะในเมืองไม่ได้เก็บตังค์เหมือนกัน hello a v i s h a n thank you so much I am at railway station I'm waiting a train I come to watching the night show I'm doing good I'm doing good มีว่า I'm um, come to watch the show another t o w n so I take the train from home to come here and now I wait a train to come back ถ้าพี่ไก่ต้าหรอไก่ไหนไก่ไหนพี่ไก่ที่อยู่ที่สีขอ Yeah ร a ไ t i n g a train I will do short live stream not too long about 10 minutes. How are you? You doing okay? Mm hmm. uh, now in my hometown have um, elephant festival so all the city have show going on. So this year I want to come to this town to จะจอยเดือดแฝดคุณเป็นไหมเฟรนไม่เฟรนโอ้วินเทอร์เฮียไอ้สัสวินเทอร์ทูส์โครตทูส์โครตทูส Okay, last time you share elephant, turtle too, yes. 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 Yeah. yes, small, small, small train station. This line, uh, we call this district, district this train. Yeah, I will show you the train schedule. Nee. train schedule. I will take the train number one four two from another province go to Bangkok, but I will stop in my hometown. I love that festival. Hope I can see that festival video. Oh, thank you so much. okay i will take you to see a little bit uh, how the small town here how long you have to wait for train more one hour more one hour Hmm. you see this uh, is not it's not it's not surin town it it's like surin province but we call Si Tao town yeah because we want to take a train to you know take adventure we don't want to drive a car to come here I like this city, it's uh, very quiet, even they have a fair, you know, they don't have music, music going on now. they have only the light, local music playing, I, I enjoy a lot, and the food is cheap here, but have to walk very far. <laughs> We walk back because no have motorbike service anymore, so then we walk. Then the students that study here, they know if they ride motorbike to follow us <laughs> and take us to here because it's too long to walk from the fair to here. A long trip travel today, so you have to wait long. Time. Yeah, yeah. So the train in Thailand. okay i so i have to thank you all people come to rewatch and thank you for our vision traveler have a nice day i have to go bye bye my friend bye bye uh...